สวัสดีค่ะเด็กๆอาทิตย์ที่แล้วเรามาเจอกันแล้วอาทิตย์นี้เรามาเจอกันอีกนะคะ คุณครู จำได้เปล่าคะคุณครูชื่ออะไร ลืมไหมยัง คุณครูพงศ์ครูยุวดีสุขใจ สอนป.1 ห้อง 4 เรามาเจอกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นคุณครูต้องขอขอบคุณ บริษัทอักษรเจริญทัศน์ที่จะให้ความรู้ของพวกเราต่อไปนะคะ เอาละค่ะเด็กๆดูนะคะ นี่คืออะไรคะ เด็กๆเห็นได้ยังคะ นี่คืออะไรเด็กคิดว่าอะไรเอ่ย เด็กๆบอกครูนะคะนี่คืออวัยวะภายนอกของคนเรา มีส่วนประกอบต่างๆดังต่อไปนี้ เด็กๆบอกคุณครูสิ ส่วนที่หนึ่งคืออะไรคะ อะไรคะ ตา ตานะคะ ตา ตาเด็กคิดว่าตาของเราเนี่ย ถ้าเราลองปิดตาสิเด็กลองปิดตา เห็นอะไรไหมคะ เห็นไหมคะถ้าเราปิดตาเนี่ย เด็กๆก็จะมองไม่เห็นเก่งมากเราก็จะมองไม่เห็น ต่อไป ส่วนที่สอง ส่วนที่สองคือ อะไรคะเด็กๆไหนบอกคุณครูสิ หู หูของเรา หูของเราถ้าคนเราเนี่ย ไม่มีหู เราจะ ทำไมเราจะทำไมคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะไม่ได้ยิน ถ้าเรามีหูเราก็จะได้ยินหูเราสำหรับไว้ทำอะไรคะ ไว้ฟัง ไว้ฟัง ไว้ฟังเวลาคุณครูสอนไว้ฟังเสียงต่างๆไว้ฟังกับสิ่งที่เราสัมผัสที่มันเกิดขึ้นกับรอบๆตัวของเรานั่นเอง ต่อไป อะไรคะ เด็กๆบอกสิอะไรคะจมูก จมูกเด็กๆลองคิดสิ เราต้องคิด ว่าสมมติเราไม่มีจมูกเนี่ย เราจะเป็นยังไง เด็กลองคิดสิลองคิดแล้วนึกภาพ เราจะไม่ได้กิน เราจะไม่ได้กิน เราก็จะไม่รู้เลยเลย จมูกไว้ทำอะไรคะ จมูก ไว้ดม ไว้ดม ไว้ดมนะคะ เก่งมากเลย ไว้ดม ไว้ดมสิ่งต่างๆ อะไรอีก ไหนบอกครูซิอะไรอีก ส่วนประกอบของเรามีอะไรอีก จมูก แล้วก็มีอะไรอีก ปาก ปาก ปากไว้ทำอะไรคะ ปาก บอกครูซิปากไว้ทำอะไร อ้าว ปากไว้พูด ไว้ยิ้ม ใช่ไหมคะ ไว้ยิ้ม ไว้สัมผัส ไว้ชิม ไว้ชิมรส ไว้ชิมสิ่งของ แล้วต่อไปอะไรคะ อะไรคะ แขน เก่งมาก แขน พูดตามครูที่แขน แขนได้อะไร มีแขนแล้วก็มีอะไรอีกคะ แขนและอะไรคะ แขนและมือ มีแขนและมือ มือสำหรับทำอะไรคะ มือ เด็กรู้ไหมคะ มือเราประกอบไปด้วยอะไร เอาเด็กลองสังเกต ครูจะให้เด็กๆสังเกต มีแขน มีมือ มือมีอะไรคะ โอ้ มีนิ้ว มีนิ้วด้วย มือของเรามีนิ้ว มีกี่นิ้วคะ มีกี่นิ้ว มี5นิ้ว ทำไมมี5นิ้วอะคะ เด็กๆลองดูซิ มือเรามี5นิ้วไหมคะ มี10บางคนก็บอกมี10ถ้าเรารวมกันแล้วเรามีแขน2แขน เราก็จะมีมือ2มือ แขนและมือสำหรับไว้ทำอะไรคะ แขนและมือก็ไว้สำหรับจับสิ่งของ ต่างๆในรอบๆตัวของพวกเรา เท้า เด็กเห็นเท้าไหมคะ เด็กๆมีเท้าไหม เท้าอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหน อยู่ตรงขาของเรา อยู่ใต้ขาของเรา ขาและเท้า ขาและเท้าสำหรับไว้ทำอะไรขา ขาไว้สำหรับทำอะไรคะ เด็กๆสังเกต เด็กๆต้องสังเกตนะคะ พอบอกมีขา เด็กก็ต้องสังเกตว่าขาของเรามีส่วนประกอบอะไรมั่ง เก่งมากเลย มีนิ้ว มีอะไรคะ มีเล็บ เก่งมากเลย มีนิ้ว มีเล็บ เก่งๆมากเลยนะคะ เอาละ เราก็มาดูต่อไปนะคะ เด็กดูไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆ เด็กดูไปเรื่อยๆ เอาละค่ะนี่คือส่วนประกอบของอะไรคะเด็กทราบไหม ส่วนประกอบของอะไร เป็นอวัยวะภายนอกหรือภายในคะที่เด็กเห็นเนี่ย ที่มันขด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 น่ะเด็กเห็นไหมคะคืออะไรคะไหนบอกคุณครูซิ คืออะไร คืออะไรคะหัวไม่ใช่ค่ะอะไรคะหัวก็เก่งแล้วค่ะหัวก็คือมีอะไรในหัวของเราสมอง สมองเด็กเห็นไหมคะสมองของเรา สมองของเราก็สำหรับไว้ ทำอะไรคะ ไว้ทำไว้คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องใช้สมองนะคะเราใช้สมอง ต่อไปอะไรคะ บอกคุณครูซิต่อไปอะไร อะไรเอ่ยใครบอกได้ อะไรเอ่ย เอาละค่ะ หัวใจ หัวใจเด็กๆดูนะคะหัวใจ หัวใจของเราใช้ทำอะไรหัวใจ หัวใจถ้าเราไม่มีหัวใจล่ะคะ หัวใจถ้าเราไม่มีหัวใจ เป็นยังไง หายใจได้ไหม ไม่ได้หัวใจหัวใจไว้ หายใจปอด ปอด ปอด ปอดอยู่ตรงไหนคะปอด เด็กๆเห็นไหมคะปอดปอดเป็นอวัยวะภายนอกหรือภายในคะ มันอยู่ข้างในมันอยู่ตรงไหนคะปอดเด็กทราบไหมคะว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ในร่างกายของเราเราต้องมีปอด ถ้าเราไม่มีปอดเราก็จะ ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ ต่อไปอะไรคะ ต่อไปอะไร กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารคืออะไรคะเด็กทราบไหม กระเพาะอาหารก็คือว่าเรารับประทานอาหารลงไป มันก็จะไปตก ที่ในกระเพาะอาหารของเรา แล้วต่อไปมันก็เป็นอะไรคะลำไส้พออาหารเราไปอยู่ในกระเพาะอาหารมันก็จะทยอยไหลออกมาในลำไส้ของเรา เห็นไหมคะเด็กๆเห็นหรือยัง ไหนเด็กๆลองบอกครูอีกครั้งนึงสิ ร่างกายของเราเนี่ยอวัยวะภายในเนี่ยของเรามีอะไรบ้างเด็ก บอกคุณครูสิ บอกคุณครูสิ สมอง หัวใจ อะไรอีกคะปอดอะไรอีกคะกระเพาะอาหารอะไรอีกคะลำไส้นี่คืออวัยวะ ภายในร่างกายของเรา เข้าใจหรือยังคะ เข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ดูต่อไปนะคะ เด็กเห็นหรือยังคะ นี่คืออะไรคะ ทราบไหมคะเด็กๆ นี่คืออะไร คืออะไรคะ อวัยวะส่วนไหนคะ อวัยวะส่วนไหนของร่างกายเรา เด็กดูซิ ตา ตาเป็นอวัยวะส่วนไหนของตาคะ ภายในหรือภายนอก ภายนอก เก่งมาก ภายนอก ไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆ ไว้สำหรับทำอะไร ใช้มองดูสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา เวลาเราไปไหน เราทำอะไร เราก็ต้องใช้สายตาในการมอง อะไรอีกคะ อะไรคะ หู หูของเรา หูมีกี่หูคะ มีกี่ข้าง หู หูมีกี่ข้างคะ สองข้าง เก่งมาก ใช้สำหรับทำอะไร สำหรับฟังเสียงต่างๆ ที่เราได้ยินเราต้องสัมผัส ด้วยหูในการฟังสิ่งต่างๆ อะไรอีกคะ ต่อไป จมูก จมูกของเราไว้ทำอะไร ไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้หายใจ ไว้ทำอะไรอีก ดมกลิ่น เก่งมากเลย ดมกลิ่น ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่น ปากล่ะ ปากใช้ทำอะไร ปากไว้ร้องเพลงได้เปล่าคะ ได้เปล่าคะ ไว้ตอบคำถามได้เปล่า ปากใช้พูด ใช่ไหมคะ ใช้พูดไหมคะ ใช้กินอาหาร ใช้กินอาหารใช้ปากไหมคะ ใช้ เก่งมากเลย เก่งมาก ต่อไปอะไร อะไรคะ แขน เด็กๆอ่านตามครูด้วยนะคะ แขนและมือ แขนและมือ เด็กๆบอกคุณครูก่อน แขนและมือเนี่ย ใช้สำหรับทำอะไรคะ ทำอะไร ใช้สำหรับทำอะไร ทำงาน ทำงานได้ไหมคะ ทำงาน ทำงานก็ได้ หยิบสิ่งของต่างๆ ที่เรา ทำกันอยู่ทุกวันนี้ เหมือนอยู่ที่บ้าน เราก็ทำอะไรมั่ง จับช้อน ยกจาน ยกถาดข้าว แล้วก็ยก สิ่งของต่างๆ กวาดบ้านได้ไหมคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ไหมคะ ได้ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก แล้วขาค่ะ ขาและเท้าไว้สำหรับทำอะไรคะ ไว้สำหรับทำอะไร เดิน เก่งมาก ไว้เดิน เก่งมาก ไปทำอะไรอีก ไปทำอะไรอีก เราเดินหรือเราเคลื่อนที่นั่นเอง เราก็ทำไม เด็กๆลองอธิบายให้ครูฟังซิว่าขาเนี่ย เราทำไมมีขาไว้ทำอะไร เอาไว้เดินเก่งมาก ไว้เดิน ถ้าเราไม่มีขาเนี่ย เด็กๆเดินได้ไหม ไม่ได้ แล้วขาของเราอีก ไว้มีทำอะไรอีก ไว้รับน้ำหนักตัวเราไงคะ เห็นเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ คนอ้วน คนอ้วนเนี่ย ขนาดมีขาเนี่ย เคยสังเกตไหมคะ เด็กสังเกตคนอ้วนไหม เขาทำอะไรคะ คนอ้วน เขาจะเดินช้า เก่งมากเลย เขาจะเดินไม่ค่อยไหว บางคนขารับน้ำหนักตัวไม่ได้เลย เด็กเคยเห็นไหมคะ โอ้ เก่งมาก เด็กก็เคยเห็น เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ เอาละ เดี๋ยวนี้ครูจะให้เด็กๆทำงานร่วมกันนะคะ ของอวัยวะ เดี๋ยวเด็กครูจะให้ทำงานแบ่งกลุ่มกันไปนะ ทำหน้าที่นะคะว่ามือเท้าทำอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวครูจะให้กระดาษแล้วเด็กก็ไปร่วมกันทำงาน แล้วครูก็จะให้แต่ละคนออกมาเสนอผลงานว่าอวัยวะของต่างๆของเรามาบอกเพื่อนแต่ละกลุ่มละกลุ่มว่าทำอะไรมั่ง เข้าใจยังคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ไปทำแล้วเด็กๆก็จะออกมารายงานให้ครูฟังให้เพื่อนฟังนะคะ ต่อไปนะคะ เอาละเด็กดูนะคะ เด็กดูไปนะคะ ดูไป เด็กเห็นไหมคะ อ้าว ดูไปเรื่อยๆ เด็กดูตามไปเรื่อยๆนะคะ เด็กเห็นได้ยังเอ่ย นี่คืออะไร สังเกตสิคะ สังเกต เด็กๆต้องทำไม ต้องฝึกสังเกต เด็กๆต้องสังเกตนะคะ เด็กต้องสังเกตว่า อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไร ต้นไม้เก่งมาก ต้นไม้ นี่คืออะไรคะ ต้นไม้ ต้นไม้มีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างคะ เด็กๆบอกครูสิคะ ต้นไม้มีอะไร อ่ะ มีต้น เก่งมาก มีอะไรอีก มีอะไรคะ มีใบ มีอะไรอีก อ่ะ ดอก เก่งมากเลย มีอะไรอีก มีผล ต้นไม้มีดอกมีผลเอาเด็กสังเกตสิคะว่าต้นไม้ มันจะมีขนาดด้วยนะคะมีขนาดมีความสูงเด็กเคยเห็นไหมเด็กเคยออกไปสังเกตไหมคะต้นไม้แต่ละต้นบางต้นทำไมคะ สูงอะไรอีกคะใหญ่แล้วอะไรอีก เล็กโอ้เก่งมากเลยแล้วอะไรอีก ต้นเตี้ย อ่ะอันนี้คือเอาเด็กๆมาดูนะคะอันนี้คืออะไรคะเด็กดูตามคุณครูอ่านตามคุณครูนะคะอันนี้คือโครงสร้างภายนอกของพืชอันนี้คือโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะที่เด็กพูดที่เด็กเล่าให้ครูฟังเมื่อกี้ที่เด็กบอกคุณครู อ่ะ โครงสร้างของต้นไม้มีอะไรบ้างคะโครงสร้างของต้นไม้ของพืชอ่ะ ของพืชนะคะคืออะไรเด็กบอกครูสิ เอาใบ ไหนอธิบายให้ครูฟังสิใครรู้บ้างเอ่ยว่าใบทำอะไร อ่ะใบทำอะไรคะ อ้าวใบก็ทำหน้าที่ สร้างอาหารนั่นเองแล้วก็ทำอะไรอีกคะ ใบมัน หายใจได้ไหม หายใจแล้วทำอะไรอีกใบมันจะทำอะไร คายน้ำแล้วเด็กเห็นไหมเวลาอากาศร้อนเนี่ย เด็กๆเคยสังเกตไหมคะที่อยู่บ้าน หนูเคยเห็นไหมคะว่า คุณตาคุณยายชอบไปทำไมคะ ชอบไปอยู่ใต้ต้นไม้เพราะมันทำไมคะ เพราะมันทำไมคะตอนกลางวันเนี่ยต้นไม้ของเรานะคะมันก็จะคายอากาศออกมาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเราก็จะได้ความเย็น เก่งมากเลยเด็กเก่งมากเลย เก่งมากนั่นแหละค่ะที่ว่าบ้านเราปลูกต้นไม้มีต้นไม้ นั่นแหละเก่งมากมีต้นมะม่วงมีต้นอะไรเนี่ยที่คุณตาคุณยายไปอยู่ นั่นแหละคืออากาศร้อนเราก็ไปอาศัยอยู่ได้เก่งมากเลยอะไรคะเนี่ยคะอะไรอีก บอกคุณครูอะไรอีกคะ อะไรอีก เอาดอกเก่งมากเลยดอกดอกมันทำอะไรดอก ดอกมันทำอะไร ดอกมันก็ทำหน้าที่ทำไมคะ ทำหน้าที่เพื่ออะไร เพื่อสืบพันธุ์เพื่อสืบพันธุ์ดอกของมันเนี่ยพอมันออกดอกต้นไม้บางชนิดเด็กๆเคยสังเกตไหมคะต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันออกดอก ดอกของมันพอ แก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะสืบพันธุ์มันก็จะขยายอะไรคะขยายอะไรต่อไปกลายเป็นอะไร เป็นผล ดอกของมันเนี่ยกลายเป็นผลได้เลยค่ะบางต้นไม้บางชนิดดอกเนี่ยจะออกดอกก่อนแล้วกลายเป็นผลเอามีอะไรมั่งเด็กเคยเห็นไหมคะเด็กเคยสังเกตเห็นไหมที่ว่ามันออกดอกเป็นผลที่บ้านของเราอะ อะไรคะ อุ้ยเก่งมากเลยดอกกล้วยมีอะไรอีกดอกมะม่วงโอ้โหเด็กเก่งมากเลยหนูเก่งกันมากทุกคนเลยอ่ะเรามาดูผล ผลนั้นมาจากไหนคะ ผลมันก็มาจากเมื่อกี้อะไรคะดอก มาดูผล ผลมันทำหน้าที่อะไรคะห่อหุ้มอะไร ห่อหุ้มอะไรข้างในคะ พอเป็นดอกเป็นผลผลมันก็จะมีอะไรข้างใน มีเมล็ด เห็นเมล็ดของมันนะคะพอมันแก่แล้วมันก็จะมีเมล็ดมีเมล็ดเมล็ดมันทำไมเอาไว้ทำอะไรคะหรือเม็ดมันนั่นแหละที่เด็กเรียกว่าเม็ดมันเอาไว้ขยายพันธุ์เหมือน เด็กๆเคยเห็นไหมคุณตาคุณยายของเราจะไปเก็บ ผลไม้ที่มีเมล็ดเคยเห็นอะไรไหมคะ เคยเห็นเม็ดมะขามไหมเม็ดมะขามคุณตาคุณยายเราก็จะเก็บไว้เอาไว้ทำไมไปขยายพันธุ์ต่อไป อะไรอีก เด็กเห็นไหมคะอะไรอีก พอมันออกผลแล้วมันก็ โครงสร้างของภายนอกของพืชเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยมีใบไม้มีดอกมีผลมีเมล็ดแล้วมันมีอะไรอีกมันต้องมีอะไรมันถึงจะกลายเป็นในพวกนี้ได้ ลำต้นเด็กๆเห็นไหมคะลำต้น ลำต้นมันทำอะไรคะลำต้น พอเราเด็กๆเคยสังเกตไหมลำต้นพอมีต้นไม้แล้วมันก็จะมีอะไร มันก็จะมีอะไรชูออกมา มีอะไร มีกิ่งกิ่งจะขยายแตกออกมาเรื่อยๆกิ่งก้านแล้วมันมีอะไรมีใบ ใบกิ่งก้านนี่แหละมันก็คือลำเลียงอาหารมันจะลำเลียงอาหารลำเลียงน้ำ น้ำก็คือแร่ธาตุ ไปยังส่วนต่างๆ ของต้นมันนั่นเองก็เหมือน พืชกับคนเหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม เหมือนมันมีชีวิตเหมือนกันไหมคะเหมือนเพราะว่ามันต้อง มันมีกิ่งมีก้านแล้วก็เหมือนเราคนเรามีแขนมีขามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ นำส่วนต่างๆของน้ำเนี่ยไปเลี้ยงก็เหมือนของเราเนี่ยเราทานข้าวอะไรแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราเหมือนน้ำนี่แหละแล้วก็แร่ธาตุที่เราไปรดน้ำต้นไม้แหละพวกนี้แหละมันจะไปเลี้ยงต้นไม้ให้ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไป อ้าวอะไรคะที่มันจะต้องไป เลี้ยงลำต้นของมันเด็กเห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ เก่งมากเลยราก ของมันเนี่ย ถ้าต้นไม้เนี่ยไม่มีรากเด็กเคยเห็นเคยสังเกตไหม ต้นไม้ไหนที่ไม่มีรากมันจะทำไม มันก็จะ ตาย มันจะตายเลยเด็กเห็นไหมมันถ้าไม่มีรากนะต้นไม้ไม่มีรากมันไม่มีหน้าที่ ก็เหมือนคนเราอะ เด็กๆเคยเห็นคนเราก็ต้องเอาขา เนี่ยสำหรับ ยึดลำตัวของเราต้นไม้ก็อีกต้นไม้มันก็ต้องใช้รากติดกับดินไว้ไม่ให้มันทำไมไม่ให้มันล้มเหมือนเราก็ยืนเนี่ยเรายืนสองขาเนี่ย ถ้าเราไม่ยืนให้ตรงๆเราเอนไปเราทำไมมันก็จะล้ม ต้นไม้มันก็จะดูดน้ำไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของลำต้นของมันเหมือนคนเราเราทานอาหารนี่แหละเราก็จะไปเลี้ยงร่างกายของเราให้แข็งแรงอ้าว เข้าใจยังเข้าใจไหมคะคนไหนไม่เข้าใจยกมือถามครูได้ค่ะไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยค่ะ เข้าใจยังแล้วเข้าใจแล้วเราจะไปต่อเลยนะคะ พร้อมยังพร้อมแล้วเตรียมตัว เอาละ ทีนี้เรามาดู เมื่อกี้มีต้นไม้ มีตามต้นมีอะไรแล้วทีนี้เด็กๆก็จะมาดู ส่วนประกอบของต้นไม้ก็คืออะไรคะ ลักษณะส่วนต่างๆของพืชนั่นเอง ลักษณะของมันเด็กจะต้องมารู้ว่าลักษณะของพืชเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ สังเกตไหม เคยสังเกตใบพืชไหมคะ ที่บ้านเรามีไหมคะ มีต้นอะไรคะ ต้นมะม่วงเคยสังเกตไหมต้นมะม่วงใบเป็นยังไงคะ เก่งมากใบมันยาวๆเก่งมากดูนะคะใบไม้มันจะแตกต่างกันใบของมันมันจะมีลักษณะ บางใบก็เหมือนกันไหมคะ บางใบเป็นยังไง ไหนบอกคุณครูสิ เป็นรูปหัวใจเก่งมากเลย แล้วไปยังไงอีก เรียวๆยาวๆนั่นเองที่เด็กว่ายาวๆโอ้สั้นโอ้สั้นก็ได้เก่งมากเลยเก่งมากอ้าวอะไรอีก ส่วนประกอบของพืชมีอะไรอีก มีดอก เด็กเคยเห็นไหมดอก อู้ดอกอะไรอู้ดอกกุหลาบเก่งมากเลยโอ้โหบ้านใครมีโอ้โหสวยไหมสวยโอ้โหเก่งมากเลยนะ มีดอกเราจะมาดูนะดอกเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันออกไปอีก มันมีอะไรบ้างเด็กสังเกตสิ มีอะไรอีกอุ้ยมีสีเก่งด้วยเก่งสีอะไรคะอุ้ยสีขาวสีอะไรอีก สีแดง สีอะไรคะสีชมพูโหเก่งมากเลย สีชมพูมีดอกอะไรมั่ง สีชมพูเคยเห็นไหมมีดอกอะไรบ้างคะบ้านใคร สีชมพูอุ้ยดอกกุหลาบแล้วอูเก่งมากเลยสีชมพูก็มีเอ้ยสีแดงก็มีเก่งมากเลยนะ ต่อไปอะไรอีก ผล เคยเด็กๆเคยสังเกตไหมคะผลไม้เนี่ย มันจะมี ทั้ง ทั้งอะไร อุ้ยเก่งมากเลยเป็นพวงอุ้ยเก่งมากเลย เป็นลูกเดียวอุ้ยใหญ่อุ้ยเก่งมากเลยลูกเล็กอุ้ยเก่งมากเลยมันจะเป็นผลเดี่ยวก็มีนะคะผลเดี่ยวมันก็มีคือลูกเดียวเด็กเคยเห็นไหมผลเดี่ยวก็มีลูกเดียวเช่นอะไรมั่ง มะม่วงอุ้ยแอปเปิลเก่งมากเลย แล้วเป็นพวงพวงอ่ะหนูเคยเห็นไหมเป็นพวงพวง เคยเห็นไหม เคยเห็นหรือยัง อุ้ยเป็นพวงก็อุ้ยองุ่นเก่งมากเลยอะไรอีก ลำไย โอ้โหเก่งเก่งนะหัวห้องเราเก่งมากเลยเอาต่อไปนะ ไปมีอะไรอีก มีใบมีดอกมีผล มีลำต้นโอ้โหห้องเราเก่งยอดเยี่ยม แล้วตบมือ ให้10 ครั้งเลยอ่ะลำต้นมีอะไร ลำต้นเป็นไงเด็กเคยสังเกตไหมลำต้นเป็นไง ต้นตรง แล้วต้นอะไรอีก มันมีต้นตรงบางต้นก็เป็นยังไงเด็กบอกเด็กเคยสังเกตที่บ้านเราไหมที่มีต้นไม้ แล้วเด็กเคยเห็นไหม ที่ลำต้นเป็นป้องๆอ่ะมีต้นอะไรมั้งคะ มีต้นอะไร กอไผ่อู้เก่งมากเลย ต้นอ้อยเคยเห็นไหมคะเคยเห็นต้นอ้อยไหมมันมีป้องไหม แล้วมีอะไรอีก อู้มีหนามเก่งมากเลยมีหนามอะไรมีหนาม อุ้ยดอกกุหลาบอู้เก่งมากดอกกุหลาบแล้วมันมีอะไรอีกคะ อุ้ยเคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมเด็กๆเคยเห็นไหมที่ว่าเขาปลูกไว้ประดับบ้าน เคยเห็นไหมหนูเคยเห็นไหม อุ้ยตะบองเพชรโอ้โหเก่งมากเลยตะบองเพชร อ่ะ มันมีลำต้นแล้วมีอะไรอีกคะ มีราก เอาเด็กดูเด็กเคยสังเกตไหมเด็กเคยสังเกตไหมเวลาเราถอนต้นไม้เล็กๆขึ้นมาเนี่ย เด็กเราจะเคยเห็นอะไร เราเรียนวิทย์เนี่ยเราต้องสังเกตเป็นคนฝึกสังเกตคิด ว่าเอ๊ะมันมีอะไร ข้างในมีอะไรเราต้องคิดนะคะ อ่ะเหมือนเรามาโรงเรียนเนี่ยเราตื่นมาเราก็ต้องคิดละ ว่านี้เราทำอะไรเช้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ รากอุ้ยเก่งมากเลยรากมีรากอะไรคะ ฝอยๆเรียกรากอะไรคะ มันจะมีรากแก้วรากแก้วมันก็จะ ใหญ่รากแก้วมันใหญ่แล้วก็มันจะมีรากแขนงแตกออกมาอีก พอมีแขนงแตกออกมาอีกมันจะมีรากฝอยๆอีก เด็กเคยสังเกตไหมคะ อ้าวถ้าคนไหนไม่เคยสังเกตกลับไปบ้านนะคะเด็กๆลองไปถอนบอกคุณพ่อคุณแม่แม่ ที่หนู เรียน ไปเนี่ยคุณครูเขาบอกว่ารากไม้เนี่ยมีรากแก้วหนูอยากจะเห็นจังเลยเราต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องไปดูไปฝึกดูว่าเห็นรากแก้วรากฝอยแขนงมันไหมแล้วเราไม่เข้าใจแล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่เรา เอาละ ใครสงสัยอะไร ถ้าไม่สงสัยแล้ว คุณครูจะไปต่อแล้วนะคะ เอาละ อันนี้คืออะไรคะ เอาดูไปเรื่อยๆนะคะดูไปเด็กดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะ อ้าวเด็กๆมาดูอันสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กมาดูนี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ นี่แหละคือ สุนัข สุนัขกับคนเนี่ย คนเราคนกับสัตว์เนี่ย เรามีร่างกายเหมือนกันไหม มีโครงสร้างเหมือนกันไหมคะ มีโครงสร้างเหมือนกันไหมเด็กๆสังเกตดูสิ เหมือนไหม ไม่เหมือนทำไมไม่เหมือนล่ะคะเหมือนไหม ทำไมไม่เหมือนตรงไหน โอ้เก่งมากไม่เหมือนที่มันพูดไม่ได้ โอ้ที่เหมือนคืออะไรคะเหมือนคืออะไร มันมีอะไรคะ มันมีหู มันมีหูมันก็ฟังเหมือนเรานั่นเองแล้วมีอะไรคะจมูกจมูกมันก็ใช้ดม เหมือนเราเลยตา ตามันก็ใช้มองปาก มันก็ใช้กินอาหารผิวหนัง มันก็ใช้ปกคลุมร่างกายปกป้องร่างกายเหมือนคนเราเนี่ย สัตว์กับคนเราเนี่ยมันจะมีชีวิต เหมือนกัน แต่มันแตกต่างกันเท่านั้นเองคือมันแต่อวัยวะภายนอกเนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะมีขาและเท้ามันใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักเหมือนกันไหมคะเหมือนกันเก่งมากเลยคุณครูก็ ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ